นี่ครับโก้ประดุกนิพลังงานนิวเคลียร์โอ้ตั้นติหนาวมากพวกบอกกันบอนเจ็ด้นิงนาวตื้นิ๊งนาวมากวกไปปล่ารถเป็นปล่าสึรถเลยต้องหัว นจยิงครับยงไงยังไงอย่าทำบ้านอย่าทำบ้าครับกร้องกร้องก็รองไอ้ครับอ้มีอะไรอือตัวอะไรล่ะเกล่ะเกล่ะ Kau so, jahe I love you Kau tak begitu, kakak pinggang-pinggang 六五元零。<Ew. S 2>